กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธลับที่เรียกว่าคาถาน้ำนะครับ
Wow.
อาวุธนี้ผมก็ได้มานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังทำไม่ละเอียดก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับ อาวุธลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันมันบั๊กอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวนะ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะหน้าตาของคาถาน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคาถาหัวสีชมพูเหมือนดอกไม้นะครับ นี่นี่แบบนี้แล้วก็ที่จับก็จะเป็นสีขาวนะครับ หมายถึงทั้งคาถายกเว้นหัวนะครับ จะเป็นสีชมพูเนาะ ส่วนวิธีที่เขาให้เราหาก็ให้เราตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปขายกับ เอ็น พี ซี ในบ้านหลังนี้นะครับ แนะนำให้ย่างปลาด้วยนะครับ เราจะได้เงินเยอะด้วย เป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณ โอ้ไม่ใช่ สมนาคุณนะครับ นี่ ตรงนี้เนาะ นี่มาขายกับ เอ็น พี ซี หรือจะมาเก็บอันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็นี่ขายไปเลย ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ได้เงินเนาะนี่นะครับ เมื่อเราขายปลาเสร็จแล้ว เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับคาถาน้ำจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เขาจะปลดล็อกให้เราที่นี่นะครับ เป็นค่าเมลีนะครับ เป็นอาวุธเกี่ยวกับเมลีนะครับ นี่จะอยู่ในช่องเมลีนะครับ ตรงนี้นะ ข้างล่างสุดเลย นี่ตรงนี้ โอเคครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปดูรีวิวกันเลยครับว่า damage มันเท่าไหร่ โอเค ได้เวลารีวิวสักทีรีวิวดีกว่า เราจะได้รู้ว่า damage เท่าไหร่นะครับ นี่คือท่าฟันปกตินะครับ ชัวชัวป๊อปชอบเปียบจัว นี่ ขอโทษนะ เอฟ ซี นี่เนี่ย โอ้โห ดอกละหกร้อยเนาะ ค่าเครื่องภาคีล่ะ เครื่องภาคีแล้วนะครับ พันสอง อืม ก็สองเท่านะ ตอนนี้ก็ยังไม่มี skill นะครับ อาวุธนี้ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ ตกปลาอย่าท้อใจนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ บายครับผม บายครับ